สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะขออนุญาตทุกท่านนะครับเพื่อความพร้อมเพรียงว่าตามนะครับ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ วัสสิกาสาติกานิ ปะทีปัง สัปปริวารัง ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ วัสสิกาสาติกานิ จับต้นของเงินด้วย ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ผ้าอาบน้ำฝน เทียนพรรษา กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร ผ้าอาบน้ำฝน เทียนพรรษา กับของที่เป็นบริวารเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สอบตลอดกาลนานเทอญ